สำหรับที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะคะ เป็นโต๊ะกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.3 เมตรนะคะ หรือว่า 130 เซนติเมตรอันนี้เป็นไม้สักแท้นะคะแล้วก็ตรงขาเนี่ยโต๊ะรุ่นนี้จะเป็นแบบลักษณะขาโมเดิร์นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เป็นโครงที่เป็นไม้สักแท้นะคะคุณผู้ชม สวยงามน่าใช้นะคะสำหรับเก้าอี้นี่คือแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะใช้รุ่นไหนนะคะ แต่ที่เราใช้รุ่นนี้เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะเข้ากันได้และอย่างหนึ่งก็คือมันตั้งได้เนี่ย6ตัว เวลาเราจะใช้โต๊ะกลมหรือว่าเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมอะไรก็ตามนะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือ เวลาเรารับประทานอาหารจริงๆเนี่ยเราไม่ควรที่จะให้มันแน่นอึดอัดจนเกินไปนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้นะคะ รายละเอียดเนี่ยมีอยู่ในเว็บไซต์เลยนะคะ ที่เป็น bnpfurniture.com แล้วก็เบอร์โทรไลน์ก็อยู่ในนี้เลยนะคะ ถ้าไงเนี่ยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะ 0984287619 นะคะ BNP Furniture หรือว่าร้านบ้านปัญญาเปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ พบกันได้ทุกวันเลยนะคะ ที่นนทบุรีสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ